มอยา อาโมยา มอยาง่วงนอนบ่มอยา มอยาง่วงนอนบ่ อาโมยา มอยา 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 อาโมมอยา โมมอยา อาโมโมยา อาโมโมยาโอ้ยตาหวานจังเลย อาโมโมยา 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 โมยา โอ้ยโมยาคนสวย อีโมยาคนสวย โมยาคนสวยโมยา อาโมยา โมยาคนสวย เฮ้ยโมยาคือสวยแท้ โมยาคือสวยแท้ โมยาคือสวยแท้ โมยาคือสวยแท้โอ้ย ข้างก็สวยโอ้ยตาก็สวย โมยา อาโมยาเอา อาโมยาโมยา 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 โมยาคนสวย อาโมยาคนสวยโมยาคนสวย อ๋อ หาวใหญ่เลยโมยาคนสวย อาโมยาคนสวยโมยาคนสวย อาโมยาอาโมยาโมยา โอ้ยมี โอ้ยโอ้ยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยแล้วโมยายิ้มหวานหน่อย โอ้ย ยิ้มหวานหน่อยแล้วโมยายิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อยโมยา โมยายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว โมยาง่วงนอนบ่ โมยาง่วงนอนแม่โมยาง่วงนอน โมยาง่วงนอนเนาะโมยาชีนอน โมยาชีนอนละเด้ โมยาชีนอนแล้วโมยาง่วงนอน ยิ้มหวานให้ ป้าป้านานาแน่ลูก ยิ้มหวานหน่อยหมอยา อ่ะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหวานหน่อยเร็ว หมออยากง่วงนอนแล้วหมออยากจะนอนแล้ว เมื่อหมออยากจะไปสวนไปเล่นสวน จะไปจับกับแก่จะไปจับหนู จะไปจับกิ๊กเกี้ยมบ่ โอ้ยหมอยา อะหมอหมอยาหมอยาหมอยา อะหมอหมอยา หมอหมอยาหมอยา หมอยา อะหมอยา